อืม
มีพรรคใหญ่ๆอยู่สามพรรค
อืม
พรรค เพื่อไทย
เพื่อไทย
อืม
ซึ่งก็คือไทยรักไทยพลังประชาชนแล้วก็เพื่อไทยในปัจจุบัน
ครับ ที่ชนะมาตลอดในคะแนนนะ
โอเค พรรคที่สองที่จัดตั้งขึ้นมาใหม่
ครับ
ก็คือพรรคภูมิใจไทย
อืม
อ่า
นะ พรรคที่สามซึ่งก็ถือเป็นอันเดียวกันก็คือพรรค ก้าวไกลตอนนี้ซึ่ง รากเหง้าก็คืออนาคตใหม่ สามพรรคนี้ มีลักษณะแตกต่างกัน
อืม
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยถ้าเราเปรียบเหมือนม้านะคุณสุชัย มันเป็นม้าที่เชื่องแล้ว
อืม
มันเป็นม้าที่เชื่องแล้ว
อืม
คือเป็นม้าที่เป็นม้าแบบม้าม้าลำปางตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกแล้ว
โอ้ ไม่เขาอธิบายซะ
มาเป็นมิตรเป็นมิตร
ม้าลำปางตั้งแต่วันแรกแล้ว
อ๋อเป็นมิตรใช่ไหม คือเดินตรงนะปิดตาไว้เดินก็ได้จังการเออ
เออม้าลำปางม้าลำปางตั้งแต่วันแรกแล้ว
เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวอ่ะ
เออเออ
พรรคเพื่อไทย หรือไทยรักไทยหรือพลังประชาชนเนี่ยที่เป็นอันเดียวกันเนี่ย
หรือพลังประชารัฐเดิม
เป็นม้าที่ถูก โขกสับทุบตีจนยอมแล้ว
อืม อืม
อ๋อ
เชื่องพอสมควรแล้วเออนะ
อืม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 
นะเชื่องพอสมควรแล้ว
อ่า
แต่ไอ้พรรคอนาคตใหม่ที่กลายเป็นพรรค เพื่อก้าวไกลเนี่ยมันเป็นม้าป่า
ม้าป่าม้าพยศ
หมาป่า หมาพยศ
ม้าพยศมันยังไม่เคยเจอ
เออ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง
ตอนนี้ก็เริ่มเจอแล้วล่ะ
มันต้องกดข่มกดข่มใช่ไหมเออเขาไม่มองพรรคเพื่อไทยว่าจะเป็นเอเจนต์ของการเปลี่ยนแปลงแล้ว
อ่าอ่า อืมอืม
เออ
คุณหมดบทบาทไปแล้ว
อืม
เออ
แต่ไอ้ตัวใหม่ที่เป็นเอเจนต์หรือเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงที่มันมาเนี่ยนะ wind of change ที่พูดนะ
อืม อืมอืม
ไปไม่ไหว
สายลมเออ
ครับ
ไอ้เนี่ยมันยังไม่เชื่อง
อื
คราวนี้ตอนนี้มันกำลังพูดง่ายๆว่าจะเอายังไง
ม
ต้องปราบพยศก่อน
อืม
เออจ็อกกี้คนที่เป็นคนฝึกม้าเนี่ยต้องเอาละอาจจะเอาจับมันดัดขาบ้างเอาจับให้มันล้มลงบ้างตีอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นมันถึงไม่ไม่ง่าย
อ่า อ่าอ่า เพื่อไทย